สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงาน ตามหัวข้อที่ผมโหวตไว้ในชุมชนของช่องนะครับผมคนที่ เข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะครับ ใครที่เข้าไปโหวตนะฮะขอบคุณมากทุกๆเสียงโหวตนะครับผมใครที่พลาดยังไม่ได้โหวตนะฮะเข้าไปโหวตได้นะครับผม ผมจะเอาไปโพสต์ไว้ในชุมชนของช่องนะครับผมหัวข้อที่ถูกเลือกมากที่สุดจะได้รับการนำมาทำคลิปนะครับ ชาวราศีธนูนะฮะคนที่จะเข้ามานะครับผมพลังงานนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณคนที่เข้ามาหาคุณนะครับผม เจ้าหนี้ก็ได้นะ <laughs> ลูกหนี้ก็ดี หมอคะหนูทำไมหนูคิดว่าหนูเป็นหนี้อย่างเดียว ชาวราศีครับไม่ใช่ตัวคุณแค่คนเดียว แต่ถ้าต้องการดูตัวคุณคนเดียวนะฮะปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 อยู่คนเดียวสบายใจจังนะฮะโอเคสำหรับชาวราศีธนูถ้าคุณคิดอย่างนี้เราเล่นนะครับคนที่จะเข้ามานะฮะ Four of Swords คนที่เข้ามาหาคุณนะฮะในตอนนี้นะครับผม Four of Swords ผมรู้สึกว่าเขา มีพลังอยู่เต็มเปี่ยม ล้นเหลือนะครับผมคนคนนี้เคยผ่าน สถานการณ์อะไรที่ยากลำบากนะฮะคนคนนี้เป็นคนที่สุขุมมีประสบการณ์ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ช่างเลือกพอสมควรนะครับผม คนคนนี้จะมองเห็นคุณทะลุปลุโปร่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะอะไรคนคนนี้ค่อนข้าง ทะเยอทะยานผมรู้สึกว่ามีความเป็น มังกรอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมมีความเป็น พิจิกอยู่ค่อนข้างเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงาน คนคนนี้ต้องการความ perfect เพราะฉะนั้น เมื่อกี้มีอะไรมังกร พิจิกกันนะผมรู้สึกว่าคนคนที่จะเข้ามานะมังกรพิจิกกันหรือคุณอาจจะไปส่องก็ได้ว่า ตัวคนที่ คุณดีลอยู่ อยู่ในราศีใดนะครับผม แต่เพื่อให้ชัดเจนเลยนะครับผม add LINE หมอปองปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999นะถ้ารู้วันเดือนปีเกิดของเขา เข้ามาปรึกษาในเชิงโหราศาสตร์นะฮะ Four of Swords ผมรู้สึกว่าเขามีพลังล้นเหลือ เนื่องจากเขาอยู่ใน state อยู่ในสถานะที่ เพียบพร้อม ไม่ใช่เพียบพร้อม เขาเรียกอะไร มีแรงอ่ะ แบบเตรียมตัวที่จะทำ เพราะว่าเขาพักไปนาน เขากำลัง อยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้ทำอะไร ผมรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขา ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนอยู่ เขาจัดการมันเรียบร้อย จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์น่ะมันเป็นประเด็นเลย เพราะว่าในอดีต คนคนนี้ในอดีตเนี่ย อาจจะเคยโดนหักหลังมาแล้ว พูดง่ายๆนะครับ อาจจะเคยโดนหักหลัง โดนหลอก แล้วก็มีความเจ็บปวดอยู่ ผมรู้สึกว่า เขา ไม่เชิงว่า เข้ามาหาคุณเพราะว่าเอามาเป็นยาสมานแผลนะ ไม่ใช่นะ ผมรู้สึกว่าเขาพักไปจุดหนึ่งละ แล้วจุดนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาอยากจะสร้างความสัมพันธ์ แต่เขาเป็นคนมีความคิดนะ เขาไม่อยากจะ ทำซ้ำหรือ repeat ข้อผิดพลาดของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะ take it easy เขาจะค่อยๆเขาจะค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำไม่ได้รีบร้อนนะครับผมด้วยพลังงานของ Four of Swords ผมบอกเลยว่าพลังงานของเขาอะล้นเหลืออยู่ในระดับแบบสูงมากๆนะฮะ สูงมากๆสำหรับพลังงานนี้นะฮะ โอเค clarify มาสูงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน วัดได้นะฮะ โอเค อู้ คนคนนี้จะเข้ามาแบบ unexpected นะฮะ คุณรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับเซอร์ไพรส์เลย มันเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เข้ามาด้วยความแบบ โอ้ คุณได้ คือเขาเข้ามาแบบ Wheel of Fortunes นะ ชาวโสดนะฮะ ใครโสดนะครับผม ใครโสดแต่ไม่ยกมือขอให้โสด นี่คือโอกาสดีของคุณนะ เพราะว่า คนคนนี้ถ้าคุณต้องการ commitment เขาพร้อมที่จะมีให้ นะครับ เขาออกแนวระหวาด เขาออกแนวหวาดระแวงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าคุณพร้อมอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอ่ะ มันจะเป็นประโยชน์มาก ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเขากับตัวคุณด้วยนะครับผม Wheel of Fortune ผมรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณอาจจะ ไม่เขาเรียกอะไร บังเอิญที่จะไปพบเขานะครับผม Nine of Pentacles คนคนนี้จะไม่ make a move ผมเริ่มรู้สึกว่าเป็นธาตุดินละ เป็นราศีมังกรละ คนคนนี้ high chance high expectation เรียนรู้แล้วก็ คนคนนี้จะไม่ยอม make a move ผมรู้สึกว่าเขากำลัง รวบรวมความมั่นใจ นะครับ เขากำลังรวบรวมความมั่นใจบางสิ่งบางอย่างนะฮะในพลังงานของ Nine of Pentacles ผมรู้สึกว่าเขาพยายามรวบรวม ความมั่นใจเขากำลังรวบรวมบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เขาเรียกอะไรเพื่อให้ ตัดสินใจในสถานการณ์นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม Nine of Pentacles Ten of Wands โอ้ผมรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยพร้อมที่จะบุกน้ำลุยไฟ พร้อมที่จะทำทุกๆอย่าง เพื่อให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ ผมรู้สึกว่า ถือว่าดีมากๆนะครับ ถือว่าดีมากๆในความสัมพันธ์นี้ โอเค ค่อนข้างจะเพรียบพร้อมแล้วก็ คือถ้าคุณพร้อม เขาพร้อมผมคิดว่าสบายนะฮะในสถานการณ์นี้ Page of Swords นะครับผมเขาเข้ามาทำไม Page of Swords เขาไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์นะครับผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมือนหลงทางด้วยซ้ำในความรู้สึกนะไม่ใช่แบบหลงทางมาอะไรอย่างนี้หรืออาจจะหลงทางจริงๆก็ได้นะ Page of Swords เนี่ยผมรู้สึกว่าเขา มันเป็น unexpected แล้วก็เขาไม่ได้คาดคิดนะฮะ Page of Swords เป็นลักษณะที่เขา ลองเขาไม่คิดว่าตัวคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาจะดีกับเขาหรือว่าอะไรด้วยซ้ำนะฮะ ผมรู้สึกว่าเขา แค่อยากลองเขาแค่อยากคุยเขาแค่ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเชื่อ ไม่สามารถ เขาเรียกอะไรไม่สามารถไว้ใจนะได้นะครับผม Page of Swords นะฮะTwo of Pentacles โอเค Two of Pentacles King of Pentacles Four of Swords นะเขาเข้ามาทำไม เอาอันนี้ก่อนนะทั้งที่เป็นพลังงานหลัง Four of Swords นะฮะคุณได้ Double Down ใน Four of Swords เขาเข้ามาทำไม ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะเคยเจอเขาหรือตัวคุณเองอาจจะปฏิเสธตัวเขาในอดีต มีความเป็นไปได้ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต แล้ว ผมรู้สึกว่าตัวคุณนะอาจจะตัดสินใจ ผิดพลาด หรือว่าอาจจะตัดสินใจอย่างไม่ได้รอบคอบนะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้ เป็นไปไม่ได้ในขณะนั้นแต่ในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเขานะฮะ King of Pentacles ถ้าไม่ commit ตอนนี้จะ commit ตอนไหนครับ King of Pentacles ผมรู้สึกว่าเขาพร้อมมากถ้าไม่มากที่สุดนะฮะ ในความสัมพันธ์นี้นะครับ เขาพร้อมที่จะเดินไปกับคุณแล้วเขาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดแล้วคนที่จะเข้ามาหาคุณนะฮะชาวราศีธนู เขามีพร้อมไว้หมดแล้วและด้วยพลังงานของตัวคุณน่ะคุณเพิ่งผ่านตัว North Node ราหูนะครับผมแล้วก็ K2 ดาวเกตนะฮะไปแล้วนะครับผม ราหู K2 ไปแล้วนะฮะตอนนี้ราหู K2 เนี่ยอยู่ใน ราศีพิจิกนะฮะ Scorpio กับ Taurus หรือราศีพฤษภอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอดีตเป็นไปได้ว่ามันเคยผิดพลาดคุณปฏิเสธเขาด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งแต่ว่านี่คือสิ่งที่จะกลับเข้ามานะฮะNeptunus โอเคผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ เป็นโอกาสที่หาไม่ได้มากนะครับผมด้วยพลังงานของ Neptunians นะฮะ ผมคิดว่านี่คือ unexpected นี่คือ uncertainty ที่ คุณเคยเจอแต่ว่าด้วยพลังงานนี้ผมคิดว่ามันพร้อมที่จะให้คุณตัดสินใจได้แล้วนะฮะตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเลยนะครับ นี่คือโอกาสที่ผมบอกเลย Neptunus เนี่ยเป็นลักษณะที่ ถ้าคุณหาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนน่ะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะครับ คุณได้ Five of Pentacles Three of Pentacles Three of Cups นะฮะ Five of Pentacles Three of Cups น่าสนใจจริงๆสำหรับตัวคุณแล้วนะฮะ ผมคิดว่าในสถานการณ์นี้ตัวคุณเอง ไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่คนที่จะเข้ามา มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณคิดนะครับคือคุณอยากจะอยู่อย่างนี้ไปก่อนคุณอยากจะไม่ได้คอมมิตในเลเวลในระดับของคนที่จะเข้ามานี้คนที่เข้ามาเนี้ยคือคุณคิดดูว่าเขาได้ King of Pentacles ผมรู้สึกว่าเขารู้สึกพร้อมแล้วนะฮะการที่ถูกปฏิเสธในอดีตหรือว่าสิ่งที่ทำให้เขาถูกผมคิดว่าถูกตัวคุณปฏิเสธเนี่ย คือในอดีตเขาอาจจะไม่พร้อมเขาอาจจะไม่พร้อม ในเรื่องของทรัพย์สินเขาจะพร้อมไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเขายังดีไม่พอสำหรับตัวคุณ <laughs> เขายังดีไม่พอสำหรับตัวคุณและคุณเลือกที่จะดำเนินความสัมพันธ์ของตัวคุณเองไปเฉยๆนะฮะนี่คือเลือกที่จะโสดแล้วครับ ชาวราศีธนูฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใน2ปีที่ผ่านมาโสดจนชินแล้วผมรู้สึกว่าคุณรู้สึกลงตัวกับความโสดตรงนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าคุณห่วงความโสดตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าใครพร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าเขา คนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเคลียร์ตัวเองพร้อมแล้วเขาอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะเดินในความสัมพันธ์แล้ว คุณก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขานะครับผมโอเค และนั่นคือพลังงานของชาวราศีธนูที่ผมอ่านได้นะฮะ ความสัมพันธ์ต่อไปถ้าเกิดคุณเลือกอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่อยากจะโสดนะฮะเข้ามาปรึกษาส่วนตัวนะครับผม add LINE หมอปอง MORPONG 999 นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์